นะครับ PAT หนึ่งปีหกห้าครับ อ่า PAT หนึ่งปีหกห้า ตอนที่หนึ่งเนี่ยมันจะมีสามสิบห้าข้อนะพี่เขียนไว้เรียบร้อยแล้วข้อละหกคะแนนเพราะฉะนั้นสามสิบห้าข้อคูณหกเข้าไปมันจะได้สองร้อยสิบคะแนนจากสามร้อยนะครับมาดูซิว่าเป็นยังไงกันนะฮะเริ่มต้นจากข้อแรกนะข้อแรกสังเกตข้อหนึ่งเลยครับอ่า PAT หนึ่งหกห้านะครับน้องตอนนี้เรากำลังเข้าสู่การเฉลยโจทย์ PAT หนึ่งหกห้าซึ่งเป็นปีสุดท้ายของการสอบ PAT นะครับข้อที่หนึ่ง เขาบอกเซต A ครับ บอกว่า x เป็นสมาชิกจำนวนจริงขีดคำว่าจำนวนจริงไว้แสดงว่าเลขอะไรก็ได้นะครับโดยบอกว่านะครับหนึ่งส่วนห้า absolute x ลบสามน้อยกว่าหนึ่งอ่ะแสดงว่าโจทย์เซต A มันให้เราแก้อสมการ absolute จริงไหมถ้าน้องจำได้อสมการ absolute เนี่ยมันมีอยู่สามสูตรที่ออกบ่อยๆสูตรที่หนึ่งก็คือ f x เท่ากับ a สูตรที่สองคือ f x น้อยกว่า a อ่ะสูตรที่สามคือ f x มากกว่า a ตรงมากกว่าน้อยกว่าจะใส่เท่ากับเสริมไปก็ได้นะครับถ้าเป็น f x เท่ากับ a เนี่ยเวลาถอด f เราจะได้สองต่อคือ a กับลบอะไรเลยลบ a แต่ถ้าเป็นน้อยกว่า a เนี่ยมันจะขึ้นด้วยลบ a ก่อนแล้วก็น้อยกว่า x แล้วก็น้อยกว่า a แต่ถ้าเป็นมากกว่า a จะเป็น x มากกว่า a แล้วก็ union กับ x กับเครื่องหมายน้อยกว่าลบ a นี่คือสามสูตรที่ออกบ่อยๆนะครับทีนี้ประเด็นคือมันมีตัวสัมประสิทธิ์ข้างหน้าเราต้องทำยังไงกับหนึ่งส่วนห้าก่อนอันดับแรก เอาอันเนี้ยไปไขว้ห้าหนึ่งก่อนจริงไหมเพื่อให้มันเหลือ f อย่างเดียวเพราะฉะนั้นพอน้องเห็นโจทย์นี้เสร็จปุ๊บเราก็ต้องเขียน absolute x ลบสาม เสร็จแล้วห้าไปคูณหนึ่งก็ได้ห้ามาเริ่มอย่างนี้ก่อน นะครับพอเริ่มอย่างนี้เสร็จอ่ะรู้เลย นี่มันน้อยกว่า เข้าสู่สองจริงไหม สูตรสองก็คือ a ก็คือห้าเพราะฉะนั้นสูตรสองลบ a ก็คือลบห้าอันนี้ก็ห้าเสร็จแล้ว x ต้องก็ถอดตรงกลางเป็น x ลบสามเลย เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็จะกลายเป็นลบห้าแล้วตัวนี้ก็เป็น x ลบสามแล้วนี่ก็เป็นห้าอ่ะเขียน นะเรียกว่าเข้าสูตรเลยครับผม อ่าจัดเข้าไปเลย โอเคโอ้ข้างหน้าเขามีที่ตั้งนายเออ ห่างไกลกันเลยเออ คิดถึง เออ อ่ะทีนี้คำถามคือพอน้องถอด absolute เสร็จ ตรงกลางของน้องยังไม่สวยเพราะคำว่าสวยคือต้องเหลือแค่อะไรคนเดียว x คุณต้องกำจัดลบสาม วิธีกำจัดก็คือบวกอะไรตลอดเลยบวกสามคำว่าบวกสามตลอดนี่คือข้างหน้าก็ต้องบวก ข้างหลังก็ต้องบวกตรงกลางก็ต้องบวกบวกให้หมดนะฮะ ซึ่งถ้าน้องบวกสามเข้าไปน้องจะได้ตัวหน้าเป็นลบสองตรงกลางก็เหลือ x ตรงนี้ก็ได้แปดแสดงว่า x อยู่ในช่วงลบสองถึงแปด อันนี้คือเซต A ถ้าแนะนำนะเวลาสอบอย่ามองเป็นช่วง มองอย่างเงี้ยเสี่ยงต่อผิดเขียนเส้นจำนวนชัวร์กว่า จำไว้เลยช่วงเขียนเส้นจำนวนมองง่ายสุด ซึ่งถ้าน้องมองเส้นจำนวนน้องจะเห็นว่า คำว่าน้อยกว่าลบสองแล้วก็น้อยกว่าแปดแปลว่าเอาลบสองกับเอาแปดไหม ไม่เอาเพราะมันเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าอย่างเดียวไม่มีเท่ากับแต่ถ้าโจทย์น้องใส่เท่ากับมันก็จะเป็นเท่ากับมันก็จะเป็นเท่ากับมันก็จะปิดจริงไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นช่วงลบสองถึงช่วงแปดครับ ในช่วงนี้มีเลขมากมายถูกไหมครับเขาใช้คำว่าเซตจำนวนจริงคำว่าจำนวนจริงคือเลขจำนวนเต็มก็ได้หรือทศนิยม ก็ได้เศษส่วนก็ได้ คือระหว่างนี้ผมพูดเลยนะ ช่วงนี้เหมือนช่วงจำกัดถูกไหม เพราะอยู่ระหว่างตรงนี้กับตรงนี้ใช่ไหมแต่เซตคำตอบเป็นเซตอนันต์เพราะอะไร มันมีมากมายโอ้โหน้อง สามจุดหนึ่ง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  ไปไม่มีวันสิ้นสุดเพราะฉะนั้นช่วงแบบนี้นะเคยมีคนถามนะตอบเซตอะไร นะครับต้องบอกอนันต์ นะต้องบอกอนันต์ช่วงจำกัดแต่เซตอนันต์ เพราะสมาชิกนับไม่ถ้วนเนื่องจากมันกำหนดว่า R คือจำนวนจริง โอเค อ่านี่คือข้อแรกอยู่นะครับอ่านี่ข้อแรกอยู่นะครับโอเค เหมือนคุ้นๆเลยอะสองคน นะครับพี่ขอโทษ ความทรงจำพี่หายไปปีนึง ไม่ใช่พี่ไม่สนใจนะแต่ว่าเวลาเราเรียนออนไลน์เรา แทบจะไม่เปิดกล้องพี่ก็เลยจำหน้าจำเนอไม่ได้เลย เหมือนไอ้เด็กม ห้า ที่มันขึ้นปีนี้ พี่บอกมาเลยเฮ้ยพูดตรงเลยว่ะ คือกูไม่รู้สึกว่ามึงอยู่ม ห้า เลยคือพี่รู้สึกมันว่าเหมือนม สี่ เพราะเหมือนเราเคยเพิ่งเจอกันหน้ากันอะพี่ได้บอกเฮ้ยพี่ขอโทษนะบางทีพี่ก็ไม่ค่อยรู้สึกเหมือนกับไม่ค่อยคุ้นเคยอะเออ มันมันไม่เหมือนแบบเราเรียนแบบเรียนสดกันแล้วแบบเราเจอกันเงี้ยเออมันมันก็แบบความสัมพันธ์มันก่อตัวนี่ใช้คำนี้ ต่อมาครับไปดูเซต B บ้าง เซต B เขาบอกว่า x เป็นจำนวนจริงอ่ะขีดเส้นใต้คำว่าจำนวนจริง เสร็จแล้วเขาบอกว่าลบสามน้อยกว่า x น้อยกว่าเท่ากับลบสองอ้าวเฮ้ยเซต B เขาทำไมมาแล้ว เขาให้มาแล้วเขียนแค่อะไรพอ เส้นจำนวนโอ้โหอย่างนี้ดีแสดงว่าโจทย์แพทข้อนี้ถือว่าใจดีนะเพราะอะไร เขาให้ B มาคุณเหนื่อย A จริงไหม ซึ่งถ้าเป็นคนทำแบบย้อนหลังเกินสิบปี คำว่าเกินสิบปีคืออันนี้หกห้าย้อนไปถึงปีอะไร ห้าห้าจะบอกเลยแบบโหยไอ้ห่าเอ้ยมึงแม่งออกทุเรศจริงๆเพราะในช่วงยุคห้าเจ็ด ห้าแปดคุณจะไม่เจอเหตุการณ์เหล่านี้เลยครับ คุณจะไม่มีเลยครับ ทั้ง A ทั้ง B นี่ระยำตำบอลล้วนๆ เข้าใจปะ แล้วปกติ A กับ B เอ็งรู้ไหมในยุคข้อสอบยุคห้าเจ็ด ห้าแปดอะเซตอะไรแม่งยากกว่าด้วย เซต B ยากกว่าเหมือนมันหลอกให้มึงทำอะไรก่อน A ให้มึงสบายใจพอเจอไอสัตว์แม่งยากแล้วมีเด็กมากมายทำ B ไม่ได้ข้อนั้นแม่งก็ฟาวเสียเวลาทำ A ด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยคือถือว่าเป็นเป็นโจทย์ใจดีต้องบอกตรงๆเลยนะไม่ใช่พี่แบบผมบอกพี่อุ๋ยคะนี่พี่อวยสทศหรือเปล่าคะไม่ได้อวยครับพี่รับเงินเข้ามาเหรอรับพี่อะไรล่ะกูพูดตามเนื้อผ้าผมบอกเลยนะแพทปีสุดท้ายอ่ะคือแพทที่แม่งง่ายมาก เหมือนกับเขาจะแบบส่งของขวัญให้อ่ะนี่คือของขวัญที่เขามอบให้เด็ก เออซึ่งไม่รู้ว่าน้องจะรับรู้เขาได้หรือเปล่าแต่ถ้าน้องลองทำข้อสอบย้อนหลังสิบปีอ่ะน้องจะเห็นว่าโอ้โหถ้าเทียบกับปีห้าเจ็ด ห้าแปดที่มันแบบเขาเรียกว่ากลียุคใช้คำว่ากลียุค คือกูใช้คำเพราะว่าปีห้าเจ็ดพี่ไม่เต็ม ปีห้าเจ็ดเป็นปีที่พี่ได้คะแนนต่ำที่สุดในการสอบแพทหนึ่ง สองร้อยสี่สิบกว่าจากสามร้อย พี่ทำไม่ทันห้าข้อ ทำผิดไปอีกสามข้อ คือแบบเฮีย ตอนเลยห้าทีพี่บอกโอ้โห กูยอมเลยรอบนี้คือกูทำไม่ทันอ่ะคือแบบเฮียแม่งเหนื่อยมากอ่ะเออนะฮะอ่านี่เซต B ได้ละ ทีนี้ตัวนี้มันปิดเพราะอะไร มันเอานะอันนี้เปิดนะโอเคอ่านโจทย์ต่อ เขาบอกว่าให้น้องพิจารณาข้อความต่อไปนี้ โอ้โห แม่งมีกอขอคอ ไอ้นี่ไม่ใช่ช้อยนะให้มึงพิจารณา แสดงว่ามันใส่ข้อย่อยมาอีกกี่ข้อ อีกสาม เข้าใจอย่างว่าเนี่ยคือความหนักหน่วงในการทำโจทย์ข้อหนึ่งเริ่ม กอไก่จับ A กับ B มา union กัน รู้ไหมเวลาจะจับมา union เนี่ยควรเอาเส้นจำนวนสองเส้นมาทำไม มาเขียนรวมกันเพื่อเวลามองมันจะมองง่าย เพราะฉะนั้นเวลาเขียนรวมกันให้เรียงลบสามน้อยกว่าแล้วก็ลบสองถัดมาแล้วก็นะครับ แปด นะครับนี่ A ของน้องคือลบสองถึงแปด ส่วน B คือลบสามถึงลบสอง น้องสังเกตไหมว่า A กับ B เนี่ยลักษณะเส้นมันเป็นไงอ่ะลองลองสังเกตดิลักษณะเส้นทั้งสองเส้นเป็นไง เวลามันเขียนรวมกัน มันไม่ทับกันเลยถูกป่ะ ตรงลบสองทับไหม ไม่ทับเพราะ A มันเปิด B มันปิด พูดกันภาษาชาวบ้านนะ A กับ B คนละเส้นกันเลย การจับ A กับ B มา union กันมันจะก่อให้เกิดการเชื่อมกันจริงไหม เพราะ union แปลว่าอะไรรวม รวมหมด union แปลว่ารวมหมด ก็คือ A มีเท่าไหร่ B มีเท่าไหร่กูรวมหมด แสดงว่าการ union เป็นการลากตั้งแต่ลบสามใช่ไหม ยาวไปถึงอะไรเลยแปดคำถามง่ายๆคือตรงลบสองเนี่ย เอาด้วยไหมเวลา union กันแล้ว เอาไหม เอาเพราะนี่มันปิดจริงไหม ทำให้เส้นทางเดินน้องเปิดลบสามยาวถึงแปดเลยจริงไหม เพราะฉะนั้นเมื่อ union กันแล้วเนี่ยคำตอบน้องรู้เลยว่ามันจะเป็นตั้งแต่ลบสามจนถึงแปดหรือจะเขียนเปิดลบสามถึงแปดอย่างนี้ก็ได้เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นกอไก่ถือว่าถูกหรือผิดครับ ถูกติ๊กครับถูกใจมาไหมตอนสอบ เฮ้ยเอาเว้ยกอมา แต่ถ้าถามคนมีประสบการณ์อย่างพี่นะอย่าเพิ่งดีใจ เพราะอะไรรู้ไหมครับมันมีขอกับคอ แล้วน้องก็รู้โจทย์แบบนี้มันชอบเอาข้อโหดดักไว้ขอไข่กับคอควายหลังๆอ่ะเออ ต่อมาขอไข่บางคนก็บอกพี่แม่งมองโลกแง่ร้ายตลอดเลยมองที่อะไรแง่ร้ายเดี๋ยวมึงดูดิทำโจทย์บ่อยๆมันยังไม่รู้ ขอไข่บอกว่าจับ A กับ B intersect กัน เดี๋ยวก่อนนะ เป็น subset ของลบหนึ่งศูนย์ intersect แปลว่าอะไร union แปลว่ารวม intersect แปลว่าอะไร intersect แปลว่าซ้ำคำว่าซ้ำก็คือเอาบริเวณที่มันซ้ำกันแล้วผมถามคุณตรงๆเลยผมบอกเมื่อกี้แล้วว่า A กับ B มันซ้ำลายกันไหม มันไม่มีส่วนซ้ำกันเลยการ intersect กันเขาจะเกิดเซตที่ไม่มีตัวซ้ำกันเลยเขาเรียกเซตอะไร เซตว่างเฉียบ แสดงว่าตรงนี้ intersect กันได้เซตว่าง แล้วถามว่าเซตว่างเป็น subset ของลบหนึ่งศูนย์ไหมน้องว่า ไม่เป็นนะครับโอเคครับผิดครับเป็น น้องเซตว่างเป็น subset ทุกเซตนะมึงลืมตอนม สี่ มานี่เลยมานี่ คุยกันมาคุยกันมึงมาคุยกูก่อน เกิดเป็นเรื่องเลยตอนนี้กูเข้ากูกำลังดำเนินรายการเป็นเรื่อง สมมติถ้าเรามีเซตหนึ่งกับสอง รู้ไหมว่าคำว่า subset แปลว่าอะไร subset คือการเอาสมาชิกมาใส่ปีกา โดยจะเอาสมาชิกมากี่ตัวก็ได้ เช่นถ้าเอามาตัวหนึ่งก็จะเป็นเซตหนึ่งอันนี้เขาเรียก subset ดูก่อนถ้าเอาสองมาตัวหนึ่งก็เซตสองอันนี้เขาเรียกว่า subset ถ้าเอาหนึ่งกับสองมาก็จะเป็นเซตหนึ่ง สองเขาเรียกว่า subset ถ้าไม่เอาเลยเราเรียก subset นั้นว่าเซตอะไร เซตว่างสังเกตมันจะมีจำนวนทั้งหมดกี่ตัว สี่ สี่ตัวนี้มันมีสูตรที่มันเลยท่องว่าสองกำลัง n น่ะ ที่มันมีสองตัวใช่ไหมมันก็เลยเป็นสองกำลังสองก็เลยตอบสี่ subset อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นสังเกตไหมทุกการหา subset คุณจะต้องมีอะไรเป็น subset เสมอ เซตว่างเพราะมันต้องมีการไม่เอาสมาชิกเลยถูกป่ะเขาเลยมีคำพูดว่าเซตว่างเป็น subset ของทุกอะไร ทุกเซตเนี่ยพอพูดเขาเนี่ยมึงอ๋อเลย เพราะฉะนั้นเขียนไปว่าเซตว่างเป็น subset ของทุกเซตไอ้บ้า งั้นแปลว่าเซตว่างเป็น subset ของเซตลบหนึ่งถึงศูนย์ไหม เป็นไหมเป็นเพราะช่วงนี้ก็คือเซตจริงไหม ถูกเปล่า ตอบพี่หน่อยดิช่วงลบหนึ่งถึงศูนย์เนี่ย มันเป็นเซตจำกัดหรือเซตอนันต์ในช่วงนี้ ไอ้อนันต์เพราะเซตเนี้ยในช่วงเนี้ยมีเลขเยอะเช่นลบ ศูนย์จุดห้า ลบ ศูนย์จุดห้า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  เข้าใจไหม แสดงว่านี้ถือเป็นเซตไหม เป็นเป็นเซตอนันต์ด้วยจริงไหมเพราะฉะนั้นเซตว่างเป็น subset ถูกหรือผิด ถูกเห็นไหมล่ะ ถ้าคุณตายตั้งแต่ขอไข่ คุณไม่มีประโยชน์แล้วกอกับคอเข้าใจยัง มันน่ากลัว สำหรับคนที่รู้ไม่ครบ อ่า แต่มัน easy เลยสำหรับคนที่รู้ครบอย่างพี่นั่งมองอ้าวเซตว่างเป็น subset ไอ้เหี้ยแหงอยู่แล้ว เข้าใจยัง จำไว้นะเซตว่างเป็น subset ทุกเซตจดไว้อะไรไม่รู้จดให้ดีอืม โอเค อ่าชื่ออะไรนะครับขออีกทีนะครับ เจนนี่นะครับขอโทษเจนนี่นะครับพี่จะจำไว้นะครับถ้าพี่ลืมเจนนี่พี่จะ ให้ห้าบาททุกครั้งเวลาพี่ลืม ข้างๆเจนนี่นี่
เอ่อกวางค่ะ
กวางนะครับโอเค กวาง กวาง กวางไม่ได้ทำผมทรงนี้
เอ่อ
ใช่ โหกวางสวยขึ้นหลายเปอร์เซ็นต์เลยอะเพราะพี่จำได้กวางกวางของพี่เนี่ยจะไว้ผมอย่างนี้ตอนม สี่ แล้วนั่นคือภาพจำของพี่ แล้วเราก็หายกันติดต่อกันหนึ่งหนึ่งปี เป็นช่วงเวลาที่เราเลิกกันช่วงนั้นนะครับไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อเลยอะ อะไรกันพวกมึงอะไร มีมีปัญหาอะไรมีปัญหาอะไรฮะเออพวกจ้ะ เนี่ยพึ่งเนี่ยพึ่งกาฟิลตอนแรกกูถามน้องอยู่ห้องอะไรพี่แบบ <laughs> กูขอโทษกาฟิลเพราะทรงผมกาฟิลมันไม่ใช่อย่างนี้เข้าใจปะ คือคือพี่จำจากบุคลิกตอนเองอยู่ม สี่ อ่ะเข้าใจปะแล้วพอแล้วพอแบบม ห้า เสร็จแม่งหายกันไปจนเองขึ้นม หก พี่ก็แม่งหายไปหมดเลยเออ อ่ะโอเค ต่อมาครับคอควายครับน้องยังไม่จบครับคอควาย คอควายบอกว่า power set ของ A intersect B มีสมาชิกอย่างน้อยสองตัวเดี๋ยวก่อนนะน้องคุยกับพี่ก่อน เมื่อกี้ A intersect B ได้เซตอะไร เซตว่างแปลว่า power set ของ A intersect B อ่ะมันก็คือ power set ของเซตว่างจริงไหม ทีนี้คุณรู้ไหมว่า power set คืออะไร power set คือเซตของ subset ทุกอะไร ทุกตัวจดไว้ใครลืมจดไว้ power set คือเซตของ subset ทุกตัวแสดงว่าการที่คุณจะหา power set คุณต้องใส่ subset ทุกตัวก่อนแล้วก็ใส่ปีกาครอบจริงไหม อ่ะอย่างเมื่อกี้เราใส่กี่ subset สี่ subset เนี่ยสี่ subset จริงไหมถ้าพี่ใส่ปีกาครอบมันจะเป็น power อะไร power set อ่ะทีนี้มาคุยประเด็นเรื่องเซตว่างก่อน เซตว่างเราจะหา power set ยังไงก่อนจะไปเซตว่างพี่ถามหน่อยถ้าพี่อุ๋ยมีสมาชิก A เช่น A มีหนึ่งตัวอย่างเงี้ยพี่ถามตรงๆเลยนะถ้ามีหนึ่งตัวเนี่ยสองกำลังอะไร สองกำลังหนึ่งได้สองแปลว่า subset มีสองตัว สองตัวตัวนั้นคือเซตอะไรแน่ๆที่ต้องมีเซตว่างกับตัวมันเองก็คือเซตอะไร เซตหนึ่งเอาสองตัวนี้ใส่ปีกาหน้าหลังจะกลายเป็น power อะไร power set ตามพี่ทันไหม ทีนี้ประเด็นคือแล้วเซตว่างอ่ะ มันมีสมาชิกไหม เซตว่างมันมีสมาชิกไหม มันไม่มีการไม่มี n เป็นเท่าไหร่ ไม่ใช่ n เป็นเท่าไหร่ถ้าไม่มี n คือศูนย์ถามพี่ทันไหม n คือจำนวนสมาชิกในเซตเพราะฉะนั้นเซตว่างไม่มีสมาชิกไม่มีสมาชิกก็คือสองกำลังศูนย์ แต่เรารู้ว่าสองกำลังศูนย์น่ะคือหนึ่ง แสดงว่า subset มันจะมีตัวเดียว แล้วคุณรู้ไหม subset ของมันก็คือใครอะแหละ ก็คือเซตว่างเพราะมันไม่มีสมาชิกที่จะดึงมาใส่ปีกาจริงไหม ยกเว้นเซตว่างที่เป็น subset จริงไหม แล้วพอเป็น subset เสร็จเราก็เอามาใส่ปีกอะไรเพื่อหา power set ปีกานี่ก็จะกลายเป็น power อะไร power set เงยหน้าสรุปคือเซตว่าง power set ของมันก็จะมีอะไรอยู่ข้างใน เซตว่างแต่อย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามีสมาชิกกี่ตัวใน power set ตัวเดียวเข้าใจไหม ซึ่งโจทย์เขาบอกว่าต้องมีสมาชิกอย่างน้อยสองตัวคอควายเป็นไงประโยคนี้ ถูกหรือผิด ผิดเพราะมันต้องมีแค่ ตัวเดียว เชี่ยข้อสอบแม่งข้อแรกแม่งก็เปิดเกมแล้วอะ คำว่าอย่างน้อยสองตัวไม่จริง ไม่จริง ตกลงถูกกี่ข้อ สองข้อกอกับ ขอ แม่งไม่ง่ายใช่ไหม คือเขาเรียกอะไรนะโอกาสผิดแม่งทำไมเกิดขึ้นในทุกเวลา และโจทย์แบบข้อใดผิดอ่ะไอ้เชี่ยแม่งน่ากลัวนะเว้ย เพราะอะไรรู้ป่ะถ้าที่ทำมามันถูกแต่ผิดแค่ท้ายอ่ะมันจะเบี่ยงประเด็นเลย จะเบี่ยงประเด็นเลยช้อยแม่งหลอกไว้หมดเลย กาข้อไหนครับ ข้อสองครับกอขอถูกเท่านั้นครับจบ